ก็คือมัน ปวดเข่าเวลาเดินเหินเนี่ยลำบากมาก แล้วก็ขึ้นกระไดก็มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมีหลายคนบอกว่ามันดีขึ้นดีขึ้น เราก็ลองดูสักหน่อยไหม ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ อย่างน้อยถ้ามันดีขึ้นมันก็คุ้มที่เราจะลองก็เลยตัดสินใจลองกล่องแรกนะคะพิสูจน์เห็นเขาบอกว่า 2-3 กล่องเนี่ยชัดเจนว่าคล่องตัวมากค่ะ ลุกเหินเดินได้
หายปวดเลยใช่ไหมคะ
หายปวดค่ะ
อ๋อแล้วเวลาตอนที่อาจารย์ตู่หายปวดแล้วเสียงก๊อบแก๊บนี่หายไหมคะ
หายค่ะ
อ๋อ
ชื่อเสงี่ยม
ค่ะคุณป้าเสงี่ยมจันทองอายุเท่าไหร่คะ
จันทองจ้ะ 66ค่ะ
ค่ะก่อนหน้านี้ค่ะคุณป้ามีอาการปวดตรงจุดไหนบ้างคะ
ปวดสะโพกแล้วล้าวลงขาโหปวดบางทีปวดมากทำอะไรไม่ถูกเลย <laughs> นอนก็ไม่หลับมันปวดกลางคืนกลางวันก็พออยู่ได้ก็โทรศัพท์แล้วก็เลยสั่งยามากิน
อืม ค่ะ
รู้สึกว่าค่อยชั่วหน่อย
ได้มาเจอกับผลิตภัณฑ์นะคะดีบูน
จ้ะ ดีบูนค่ะ
ค่ะ
สั่งมาก็กินดีกินแล้วก็ ตื่นมาก็ตัวเบาๆแบบนั้นนะ
ค่ะคุณป้าได้ลองทานไปหนึ่งกล่องแรกนะคะ
จ้ะ
เป็นยังไงบ้างลองทานไปหนึ่งกล่องแรกแล้ว
ก็ดีขึ้นค่ะรู้สึกว่าค่อยชั่ว
ในหนึ่งกล่องแรกเลยนะคะ
จ้ะ ทานดีบูนดีขึ้นค่ะ
ค่ะประทับใจ
ประทับใจค่ะ
ค่ะ
ชื่ออาภาค่ะ สังฆสุวรรณ
ค่ะ ค่ะ
อายุ 76 แล้ว ปวดเข่าปวดขา ขาบวม
อืม
ก็เดินแล้วก็ปวดค่ะ
พบผลิตภัณฑ์ดีบูนได้ยังไงคะ
ในโทรศัพท์ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยสั่งซื้อมา
ค่ะได้สั่งมาทาน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วคุณพี่ได้ทานไปค่ะในกล่องแรกค่ะมีอาการดีขึ้นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าเบาตัว
ค่ะ
ดี รู้สึกว่าขาเขอมันเบาขึ้น
ค่ะ
ขาเคยบวมก็ไม่บวมอะไรแบบนั้นนะ
อ๋อบวมบวมตรงไหนอะคะ
บวมตรงฝ่าเท้าอะค่ะ
อ๋อบวมตรงฝ่าเท้าเลย
ฝ่าเท้าเลย
อ๋อค่ะแต่ตอนนี้ก็คือยุบ
ยุบค่ะ
ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะคุณป้าทานแล้วเป็นไงคะมั่นใจไหมคะ
ก็มั่นใจค่ะว่ามันก็ไม่สะเทือนกับที่ป้าเป็นความดันค่ะ
อ๋อคุณป้ามีโรคประจำตัวความดัน
ค่ะเป็นความดันค่ะ
จ้ะก็ไม่มีผลข้างเคียง
ไม่ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ การมณีนะคะจากศูนย์ดูแลข้อและกระดูกค่ะวันนี้นะคะจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องปัญหาโรคข้อและกระดูกโดยเฉพาะเรื่องโรคเข่าเสื่อมค่ะนะคะโรคเข่าเสื่อมเนี่ยมีปัญหามากในคนไทยเรานะคะโดยเฉพาะผู้สูงวัยนะคะสาเหตุก็มีหลายอย่างนะคะของการเกิดโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะหนึ่งเรื่องของการเกิดจากวัยที่สูงขึ้นนะคะพอคนสูงอายุขึ้นนะคะน้ำไขข้อกระดูกมันจะเริ่มหมดไปนะคะถ้าเราเติมน้ำไขข้อกระดูกได้ปัญหานี้หมดไปค่ะสาเหตุที่2นะคะก็เกี่ยวกับเรื่องของคนที่มีภาวะน้ำหนักเกินแม้จะมีอายุยังน้อยก็สามารถเกิดปัญหาข้อเข่าเสื่อมได้นะคะเพราะว่าน้ำหนักไปกดทับกระดูกที่ไปโดนหมอนรองกระดูกนะคะมันปลิ้นออกมามันก็เลยเกิดอาการปวดและทำให้ข้อเสื่อมได้เหมือนกันนะคะอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุนะคะ อุบัติเหตุอาจจะเกิดจากเรื่องของการเล่นกีฬา หรืออุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องการรถชนกันก็เป็นไปได้นะคะ แต่วันนี้นะคะ โรคข้อเข่าเสื่อมมีทางออกค่ะ โดยใช้ผลิตภัณฑ์ดีโบเน่ของเรานะคะดีโบเน่ไปช่วยเรื่องของอาการลดอาการปวดข้อเข่าเสื่อมนะคะ ที่เวลาทุกคนเป็นแล้วมันจะมีความรู้สึกทรมานมากใช่ไหมคะอย่าทนรอปวดเลยนะคะ ให้ดีโบเน่ช่วยในการที่ไปเพิ่มน้ำไขข้อในกระดูกให้คุณนะคะ แล้วอาการปวดข้อเข่าเสื่อมนั้นจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นภายใน 1 หรือ 2 กล่องนี้นะคะ อย่าทนทรมานอยู่นะคะ รีบโทรมาปรึกษานะคะ ถ้าคุณมีอาการแบบนี้ติดต่อมาที่ศูนย์ดีบูเน่ของเรานะคะ การมณีรอรับสายนะคะ ตามเบอร์ข้างล่างนี้เลยค่ะ